นั่น นั่น เอา <laughs> เอาถอดออกเองเลย เอา เออ พ่อบ่เปิดให้เปิดเองเลย เอาจับออกเร็วๆ นี่คาบดึงไม้ออกเลย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
อุ้ย ถอดออกเองได้แล้วคุณ อยากออกแล้ว ดึงไม้คัดประตูออกแล้ว เออ สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ เอาออกมา เอาไปหยัง อยากออกแห้ง คุณ หาดึงไม้คัดประตูออกแล้ว โอ้ย มาเก่งแท้ล่ะหึ ดึงได้เสยมังนี่แหม ปะติโท เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นั่น นั่น เอา <laughs> เอาถอดออกเองเลย เอา เออ พ่อบ่เปิดให้เปิดเองเลย เอาจับออกเร็วๆ นี่คาบดึงไม้ออกเลย เอาเลื่อนไม้ออกเบิ่ง มันเลื่อนออกได้บ่ เออ มันต้องเอาไม้ตัวนี้ออกก่อน พู้น ดึงออกอะ ดึง โอ้โห เอาออกได้อีกแล้วครับ โอ้โห เก่งมากเลย พูดอะ
ถอดไม้มา
โยนถิ่มเลย <laughs> เอาไปกางหัวไว้อยู่บัดนี้ <laughs> เอา เออ เอาอีกตัวนั้น เออ เอาอีกตัวนั้นมันออกบ่ทันได้ โอ้ คือเก่งแต่ว่า พุ่น พุ่น สิเอาออกแล้ว หนูจะถอดไม้ออกเองแล้วจ้า ประตูเปิดแล้ว ออกเถอะแม่ ออกเถอะแม่ ไม้ตีหัวเด้ ดั้งหักเด้ บ่มีเงินให้ไปเสริมดั้งเด้ พุ่น พุ่น
บ่ต้องซอย
อยากช่วยเนาะ โอ้ย ไม้เขาบ่ทันได้ออกได้เลย ทางนี้ฟ้าวออกมาแล้ว รีบเหลือเกิน เอา เออ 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 เอา ซอยกัน ซอยกัน เออ ดัน เออ ดัน <laughs> ดันช่วยพ่อ ประตูเปิดแล้ว นั่น พุ่น สาวหน้าด่าง สาวหน้าด่าง บ่ได้ย้านเด้อ เขาว่า เนาะ คัน
เสียงมากก็ต้อง
หาหมองถู
ที่ว่าใต้เสียงเลยนี่เสียงมาก จากเสียงอุดร
ไป พาไปอาบน้ำ เสียงพี่อรไทย พี่อรไทยเรียกแล้วไหนอยู่ตรงไหน ไหน ไหนไหนเสียงพี่อรไทยอยู่ตรงไหน หูกลางเลยวะ ได้ยินเสียงพี่อรไทย
ใจ หมดเศร้า
เฮ้ย
ไอ้หนุ่มคนเก่า
เฮ้ย
เข้ามาเสียงด้วย
ปุ๊บปุ๊บ เข้าไปละเด้อเข้าไปละเด้อ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เร็วเร็วเร็วหน่อยพ่อว่าสันหนูฮ้อนแล้วหนูอยากไปอาบน้ำแล้ว
นอนเสียน้ำเนี่ยนะ
มาออกมาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วฮึดฮึดฮึดโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหรีบมากเลยไปเลยนุ่นอ่างน้ำเลย
เฮ็ดไป
อันดับแรกก็ขอให้ได้หยอกกันก่อนว่าสัน
เอาน้ำ
ขอหยอกกันก่อน ปุ่นเขาก็อยากจับเลยเขาไปเขาอ่างเลยไปเขาอ่างเลยเร็วๆ ไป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 อ่างไปอ่าง ไปเลย ไปอ่างเร็ว ไปเร็วไปเร็ว พูดอะหลอดทองกระปัด เอ้ยอุ้ยละมองมีลงไปบ่ลงเลยไปงามขาเขาอยู่ ตนแล้ว โอ้ยลงน้ำปูบทางขาเลย โอ้ย
เราไปเขา
ของแท้ นี่ละของแท้ว่าสัน
ของแท้แท้ว่า ใบถือยังล่ะ
เสียงนก
ไป เห็นไปไปอาบน้ำอีก เห็นไป เห็นไป
นอนลงหนูนอนลงนั่น เป็นจ้อยแม่ไป
ไป
เฮ้ย <laughs> ยกขาขึ้นมาได้ ถูเสา
แม่นลงใส่มันลง
มาเลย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  ลงน้ำเลยจ้า ลงเลยจ้า ลงเลยจ้า มาลงน้ำนี่แหมสิไปไส
ไป ไปตักน้ำเย็น
ไปไหนไปไหน
เห็นไหม
ว้ายตีแตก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 แตก บ่ต้องเอาไป <laughs> ไปอย่าเต็มดึงกูลากไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยถังเอาไปแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ นั่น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 ไปอีกแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่ดากมาตายอยู่ดากมาลงน้ำพี่
เอาลงดิ เอาลงดิ
ขาวอุ๊ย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 แล้วสิไปหมุนยังไต่ท้องเขา
มาดิเว้ย ไปบนไปนอนไปนอน ไปโรงงานไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็วลงน้ำเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปตักน้ำเตะ ไอ้โอ้ห่วงหลุดแล้ว <laughs> ห่วงหลุดแล้วห่วงหลุดแล้ว ลงมาเออ เออโอ้ยเปียกคน นอนลงนอนลง โอ้ยแตกหมดแล้วเนาะถัง นอนลง
ไปเว้ยอาบน้ำมาแล้วเลย
มานี่ โอ้ยแม่ก็อยากเข้าบ้านลูกก็ยังอยากเล่นน้ำอยู่
เต็มหลังอยู่ไหม
เอาอุ้ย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  <laughs> ไว้เขา ลงดีๆเลยจ้ะ ดากโดดขึ้นมาอย่างผุ่นแม่เล่นน้ำแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย พุ่นน่ะแม่ตายนอนละพุ่นน่ะไปแม่ ไปเลย
อ่างจะลงไปทางอ่างนี่
เฮ้ย <laughs>
แม่
เล่นโลดแม่ตาย บ่ได้งึดแล้วพี่มานอนอยู่น้ำพีแล้วเออเดี๋ยวมา <laughs> ก็ขยับขาออก <laughs> เออเออลุกได้บ่ โอ้ยหลับแล้ว ฟอมฟอมฟอม โอ้ยพุ่นแม่ตายลงละพุ่น ฟอมจัดลุกบ่ได้ทำทานนอนต่อเสย อี ไปทำแม่ไปทำแม่ ไปแล้ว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  โอ้ยอาบบ่หูแล้วเป็นจักเทื่อดอก ไปเลยเข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลย ไป เออพาแม่เข้าบ้านเลยไปแล้ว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  <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เข้าบ้านแล้วจ้า เอาตายเฮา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  เฮาเฮาเฮา
ไปดูมาตั้งแล้วเลย
หานิ่ง นั่นเขาไปแล้วยังตะเลนออกมาอีกอยู่ มากินก่อนท้องค่ำ เด้ เออเออ
เออเย็นนี่ไปยัง
ไปทำแม่เข้าบ้านทำแม่เออ อร่อยจุงเบย เอ้ยอาหารเที่ยงของหนูเอ้ย